หลังจากคลิปที่แล้วที่เราเล่นเบสบอลกับพี่ เออ ผมได้ตกไปพร้อมกับทองเก้าก้อน เป็นอะไรที่เสียดายมากเลย เดี๋ยวไปเกรียนไปเกรียนชาวบ้านเขาก่อน เนี่ยเอ๊ะเออเอาไปแค่เนี้ยแล้วไปทุบเตียงเขา เอาใจ เลย สีเหลืองแม่งคุม กูไม่รู้อ่ะไปสีไหน เออ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะขุดไงวะ เอ้ยกูไม่โหลดละ โหลดตายดีกว่า โอ้ยขุดแม่งเยอะชิบหายเลย เอาเพื่อนเอากล่องเอากล่องกันมันจะดีเหรอ ติดไม่มีใครเอา ได้ได้ อีกอีกสองอันอีกสองอัน อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง ทุบกล่องเพื่อน จึ๊บ นะครับเกรียนเพื่อนได้อย่างเดียว ผมแนะนำให้เอาแบบนี้ครับ รับรองคุณฟาร์มทองได้อย่าง มีสุขแน่ นะ ต้องไปหาจะเออ ไว้อย่ามาครับพี่อย่ามา มามึงตายครับ อาจจะอะอะอะเออ เออ เออเออ งงไก่ตาแตก จุ๊บสองก้อน มาทำเพื่อ เอาพี่พี่พี่ออกไปเลยพี่ ออกไป ยืนนิ่งว้าว เดี๋ยวนะเออใช่ สามสอง แหลม เดือนสาม สามสิบสอง ขับสองแล้ว ชวง จีกันบ้าน โอ้มึงไม่กันตรงนี้เลยเหรอเพื่อน กันไว้เพื่อความปลอดภัย กันแบบเนี้ย เออเหลือช่องเดียว วันนี้มาเล่นชิวๆครับมาชิวๆอาจจะเอ้ยอะไรเพื่อน ผมเน้นกันเตียงนะครับผมไม่เล่น ผมไม่เน้นต่อสู้ กันเตียงมาเลยอะ ต่อคือ อ่ะ หลายคนอาจจะถามว่า ทำไมถึงผมกระโดดลง เพราะว่าผมหิวไงครับ ที่แจกซื้ออาหารมากิน ถ้ามีของโหดแบบเงี้ยเงี้ยเงี้ยแบบพี่ผมเนี่ย ผม ผมก็จะอันนั้นอะอะไรวะ ผมก็จะซื้อกินอยู่ครับ แต่อันนี้มัน แลกไปกันต่อ มาแล้ว วัดปากพ่อเหรอฮะฮะฮะ สกินพี่เวฟเราหัวเหรอฮะ กันทางเข้าไปก่อน เข้ายากๆเลย เออลืมกันข้างหลัง โอเค สามวัน มาแล้ว รีบไม่มีใครเอา อ้าวไอ้เรื่องนี้มึงมาแย่งกู เดี๋ยวผมจะทำให้ทางมา บ้านผมเนี่ยยากขึ้นอีกสองเท่า นะ ไปต่อเลย แต่ว่าผมจะทำยังไง ทำแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บให้มันไม่ยาก ปึ๊บ ทวับ ทวับ เออไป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 ทวับ ทวับ เอา มันจะยากขึ้น มันต้องกระโดดครับ แต่ผมแต่กูเซียนแล้วไง เอ้ย เฮือเฮือเฮือ โอ้โห เขาว่าดาบโหด เออเออแลกแลกแลก เซิร์ฟหา แลก เดี๋ยวขออนุญาตโทรไปบอกพี่ พี่ผมไม่รู้จะออกมาไหมเนี่ยรออยู่เนี่ย พี่จะ skin สีแดงใช่ไหม อืมเอ้ยสิบสอง time skin ครับจะซื้อไหมแต่ชื่อไม่เหมือนครับแต่ซื้อบ้านยังดี อืม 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 สีแดง อืม อืมเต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  เอ้ยอันนี้ skin คุ้นๆนะ มันแต่งเอา มันมันทำ skin เนี้ยเนี่ยมันเอา skin เนี้ยแล้วมันก็แต่งเอา แต่งให้มันมีตรงนี้กับ ตรงนี้กับตรงนั้น แล้วก็ข้างหลังจะมีตรงนี้ด้วยตรงนี้